นี่ครับคนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับ กีล่านั้นก็คือบ้านเพชรนรินทร์เจริญเลิศนะครับ
ครับ
อ่า มี พระดี
อ่า
พระผง
อ่าเป็น
พระผงกุมาร
อ่า เป็นขุนแผน พลายกุมาร
ผงพลายกุมารอ่า
ครับ ของหลวงปู่ทิม
ใช่ครับ
ว่าจะไปขอดูปีหนึ่งห้าด้วยเปล่า
เนี่ย
อ่ะ มวยคู่นี้มีกรรมการท่านผู้รางวัลนุสรณ์นะครับ นี่เพิ่งได้รับรางวัลกรรมการยอดเยี่ยมมานะครับแห่งปี แล้วก็การแข่งขันในครั้งนี้ครับ ต้องขอบคุณไปยังคาบีบล็อกครับ แล้วก็ตลาดน้ำสี่ภาคเมืองพัทยา ให้การสนับสนุนในเรื่องของการน็อกเอาท์ ส่วนปุ๋ยไอโอนิกครับปุ๋ยไอโอนิกเนี่ยปุ๋ยให้การสนับสนุนในเรื่องของแผลแตกผลผลิตเกินคาดด้วยปุ๋ยฉลาดไอโอนิกครับปุ๋ยของคนไทยที่ส่งออกมากว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก แผลแตกปุ๋ยไอโอนิกแจกทุกเข็มทุกคู่ครับ
เอามาแล้วครับยกแรกโอ้ยกีล่าต่อยหมัดหนึ่งสองแม่อังยี่นั้นพยายามจะเข้าไปหานะครับแต่ดูครับ
ใครดูอังยี่ชกกันเห็นก็รู้อยู่แล้วครับนี่พันบูอยู่แล้ว
พยายาม นี่โอ้ยพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวานะครับแต่ช้ากว่ากีล่าเห็นได้ชัดครับกีล่านั้นเลือกก่อนเลยครับมาพยายามจะเตะก้านคอแล้วทิ้งหมัดหนึ่งสอง
อ่า แม่จะต่อให้ก่อนหรือเปล่าครับอังยี่ กีฬาขวาซ้ายอังยี่เตะตัดล่าง กีฬาฮุกขวาเตะซ้ายไป แม่
แล้วดูดูวิธีการบล็อกหมัดของอังยี่ครับแกใช้ไหล่นะครับบล็อก
ใช่ครับ
โอ้ย
ว่า กีฬาต่อยเยอะก็จริงครับแต่การออกหมัดยังค่อนข้างจะกว้างครับ
อ่า
และจับตาดูต่อยอย่างนี้ค่อนข้างจะเสียแรงใช้แรงเยอะครับ
อ่า
ออกมาอย่างนี้
อังยี่นั้นเหมือนรู้นะครับบล็อกหมัดแล้วก็พยายามจะคืนด้วยแข้งขวาแล้วพยายามจะเปลี่ยนเข้าไปทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้ย
เนี่ยรอบวกจังๆครับรอเนี่ยอังยี่
กีฬาต้อง <laughs> บ้านเพชรนั้นต้องสอนต้องติวเข้มเลยครับ
ได้ครับ วางแข้งซ้ายไปอังยี่จะไม่สนครับกีฬาออกเยอะก็จริงครับแต่ดูเหมือนว่าอังยี่จะรู้ทางครับ
โอ้ย
เนี่ยครับโดนของอังยี่โดนของอังยี่เข้าไปแล้ว
จังหวะต่อยหมัดขวาของอังยี่นั้นแกต่อยทั้งไหล่ครับ กีล่าโดนเข้าไปถึงมีอาการ
ครับ
เอา
ของกีฬานั้นต่อยมาในลักษณะเหวี่ยงหมัดมากกว่า
ดูครับนี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้องฝึกฝนนะครับ พยายามเข้าไปโอ้พยายามจะม้วนศอกกลับเจอหมัดขวาของอังยี่
อ่า โดนขวาอีกแล้ว จะครบยกหรือเปล่าครับกีฬาเดี๋ยวตลาดน้ำสี่ภาคกับคาบีบล็อกได้แจกแน่วันนี้
โอ้ย อังยี่เปลี่ยนแล้วครับ ดูครับบล็อกหมัดด้วยไหล่แล้วก็ทิ้งด้วยหมัดขวาจังหวะที่กีฬานั้นหลวมครับ
เนี่ยครับพอขยับจะเข้าหลุดแล้วโดนลงโทษเลยทันทีขวาเลยครับ เนี่ยครับส่วนฮุกส่วนขวาตรง ลาจับในเดี๋ยวอังยี่โหนแล้วครับโหนโหนแล้วตี
โอ้จังหวะโหนนี่แกทำได้ดีครับอังยี่ ฮุกซ้ายฮุกซ้ายอ่า
อย่างว่าโอ้ยเจอเข่าซ้าย กีล่า
อ่าต่อย
หันลีหันขวาเหมือนกัน
ต่อยหมัดนั้นไม่เป็นไรแต่พอโดนเข่าแล้วออกการอ้าวมีศอกขวาสลับครับ โดนเข้าไปแล้วครับกีล่า
แม่เจอศอกซ้ายเข้าไปอีกครับแข้งซ้ายอีกที กีล่ากีล่า
เอาละครับอังยี่ดับเครื่องโชว์
มาเชียร์มวยด้วยใจ
<laughs> อ่าที่นี่มีให้เห็นครับ ว่ากันต่อยกที่สองครับ
เอาละครับ อังยี่เดินต่อกีล่าพยายามจะสาวหมัดด้วยอังยี่ถีบจิกเข้าไปที่ขอบเกงกีล่าต่อยหมัดยังไม่เข้าเป้าอังยี่ขวามา ล็อกกีล่าขึ้นเข่าก่อนอังยี่ตี แม่กีล่าขวาทั้งเชือกเลยครับตอนนี้
พยายามจะขวางเหมือนกันครับกีล่าดูครับต่อยหมัดหนึ่งสอง
อังยี่มาสแล้วแทงซ้ายแทงขวาโอ้ยแทงเข้าหน้าเลยครับ
เดิน
สวนขวาอีกทีหนึ่ง
โอ้ย นี่ครับปักหลักแรกอย่างนี้ครับอันตรายครับโอ้ย
กีล่ากีล่าจะไหวหรือเปล่า
จังหวะล็อกแล้วตีของอังยี่นั้นสร้างปัญหากับกีล่าเห็นได้ชัดเลยครับโอ้ย
แทงซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้ยกีล่าไปทำท่าเหมือนกับจะล็อกขาของอ้างยี่ครับเลยกลายเป็นก้มตัวลงไปเจอเข่าซะงั้น
เอาเอา อังยี่เดินหน้าต่อพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วแทงด้วยเข่าซ้าย
กีล่าพยายามจะยกขาเททิ้งครับแต่ว่าอ้างยี่ไม่สนครับแทงอย่างเดียว โอ้โห
เอาโอ
มาอีก้แล้วเข่าซ้ายมาอีกแล้วครับแทงซ้ายอีกแล้วแทงขวาเข้ามาแทงขวาอีกที
ย อ่า
โอ้ยกีล่า หันหน้ามองหาคนดูแล้วตอนนี้หันหน้าหาผู้ชมแล้วแทงซ้ายอีกที
พยายามนี่ครับ พยายามเน้นที่เข่าซ้ายครับอังยี่แล้วเด้งด้วยเข่าขวา
โอ้กองเชียร์พยายามจะช่วยครับ
โอ้ย
โอ้ย เจอเข่า พยายามจะสู้เข่าเหมือนกันครับกีล่าแต่ว่าโอ้อ้างยี่ก็สับแทงไม่ยั้งจริงๆ
นี่ครับภาษามวยบอกว่าลากมาตีโอ้พยายามจะศอก ถึงตัวแล้วตีเลยครับอังยี่
ล็อกมาหมุน โอ้โห
อังยี่เบียดเข้าหาอีก
ไม่รู้จะเอาตำราไหนมาแล้วครับกีฬาแทงซ้ายอังเย่เลื่อนมาลากมาแทงขวา ไปไหนไปด้วยแล้วครับกีฬา อยู่ที่อังยี่ครับจะมีช็อตเด็ดให้เห็นหรือเปล่า
พยายามจะสวนด้วยหมัดเหมือนกันครับ กีล่า
ลองบอกว่าตอนนี้แฟนมวยลุ้นกันว่าจะมีช็อตพิฆาตหรือเปล่าครับแทงซ้ายเตะซ้ายครับโอ้ยแทงซ้ายอีกที
โอ้ย
โอ้ย
นี่ครับ เน้นเน้นเลยครับอังยี่
ลำไส้ใหญ่ทำเรื่องขอย้ายทะเบียนบ้านนะครับตอนนี้ ต้องฮุกขวาอีกที กีล่าพยายามจะสาวหมัดตั้งแทงซ้าย
พยายามจะเก็บให้ได้ครับแต่โอ้ยดูครับ ยัดด้วยซ้าย
อย่างนี้ กรรมการมีสิทธิ์จะจับยุติการชกได้เลยนะครับอย่างนี้
อ้าว
มาดูกีฬาเนี่ยโดนเยอะเลย
อ้าวอ้าว
แทงซ้ายเข้าไป
จังหวะแทงยังมีส่วนด้วยศอกครับ กีฬา ไอ้อังยี่ก็กระปกกระเปี้ยไปเหมือนกันครับ
เร่งเยอะครับ
เจอศอก เจอศอกของกีฬาเข้าไป
อยากจะลากมา เอากีฬาขึ้นก่อนอังยี่ขึ้นบ้าง หมดยกที่สอง
สามนาทีที่เหลือครับอังยี่เดินต่อโอ้โห
ศอกซ้ายนำเข้าไปครับขวาคอแล้ว พยายามจะงัดศอกมาแทงซ้ายเอ้า
โอ้ เอาเอา
กีฬาต่อยซ้ายขวา
เจอหมัด
โดนเหมือนกันครับโดนหมัดเหมือนกันอังยี่
เจอหมัดขวาของอังยี่เหมือนกันโอ้ยเอาละครับ
กีฬาขวามาเอาอังยี่ต้องขวาคอ
อ่า กีฬาอังยี่พยายามจะเบียดแทงซ้ายโอ้ย
กีฬาเกี่ยว
กระปกกระเปี้ยไปด้วยกันทั้งคู่ครับ อ้าวอ้าว
เอากีฬาเดินเข้ามากีฬาเห็นอังยี่แผ่วก็มาเดินบ้างครับ โดนเกี่ยวล้มลงไปอีกเอาอังยี่
เอา
อังยี่จะทำชาวบ้านเขาเดือดร้อนหรือเปล่าอังยี่ กีฬาล็อกคอ
กีฬา กีฬากดไว้อังยี่ตี โอ้ย ดูครับอ่อนแรงไปด้วยกันทั้งคู่แต่พยายามจะต่อยด้วยหมัดขวาครับกีฬา พยายามจะเกี่ยวและเททิ้งแต่อังยี่ล็อกล่าง โอ้ยเวลาสามนาทีชักยาวนานเหลือเกินครับ
อังยี่ไปแทงซ้ายกีฬาอังยี่จับแล้วหมุน ทำงานหนักหน่อยครับทำมุดรังรองนุสรณ์
เอาเอาโอ้ย
โดนแทง
พยายามจะสวน
กีฬาเดินเข้ามา
พยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกัน อ่า
แม่
เอาเอา
กีฬาเดินเข้ามาบ้างเตะขวาสูง เดินเข้ามาอีกอังยี่ว่าไงพยายามจะโอ้สาวหมัด โดนไปเยอะมันออกหมัดมาออกหมัดออกแข้งมามันก็จะกลายเป็นภาพ slow motion ไปอีก
เออ เวลาเปลี่ยนเข้ามาแม่พยายามจะเกี่ยวแล้วเททิ้งครับแต่ติดเชือกซะก่อนครับ
เห็นด้วยใจครับอังยี่พยายามจะแม่ออกมาเต้นใน
ยี่
ยัดเข่าซ้ายคาไว้กีฬาเตะตัดล่างแม่อังยี่ไปเกี่ยวเชือก
พยายามจะออกมาผ่อนเกมเหมือนกันครับอังยี่ กีฬายังคงเปลี่ยนเข้าไป
อังยี่ดักเข่า ยกไม่ค่อยขึ้นแล้วตอนนี้
โอ้โห เป็นภาพที่ slow motion ไปเลยครับ โอ้ ลูกหมุน
หมดยกที่สามหมดยกสุดท้ายครับ
โอ้
ต่อยกันมันสะใจแต่ยังไม่สะใจท่านผู้ชมและคณะกรรมการครับ เอาละครับถึงเวลาแล้วครับ ผลการตัดสินจากคณะกรรมการ After three rounds of action and the winner is Red corner AUNGYEE ชอชนาธิป from
I kinda like.